มีเรื่องเล่าที่บอกว่าในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า โชกุนญี่ปุ่นนามว่าอาชิกางะโยชิมาสะได้ทำถ้วยชาใบงามที่ได้มาจากประเทศจีนตกกระแทกพื้นแตกเป็นเสี่ยงๆเขาจึงทำการส่งถ้วยชาที่แตกสลายใบนั้นกลับไปยังประเทศจีนเพื่อทำการซ่อมแซม แต่สิ่งที่เขาได้รับในอีกไม่กี่เดือนต่อมากลับกลายเป็นวัตถุที่มีสภาพเทอะทะไม่น่ามองเลยชิ้นส่วนของวัตถุนั้นถูกปะติดกันด้วยลวดเย็บขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าหากเรานึกภาพตามดูนะครับสภาพของถ้วยชาใบนี้ไม่ต่างจากแฟรงเกนสไตน์เลยทีเดียว พอได้เห็นสภาพถ้วยชาที่ไม่น่ามองแบบนี้ครับท่านโชกุนผู้นี้จึงมีความคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีวิธีการที่ดีกว่านี้สิ เขาจึงขอให้ช่างฝีมือท้องถิ่นหาวิธีการซ่อมแซมถ้วยชาใบนี้ให้หน่อย เหล่าช่างฝีมือญี่ปุ่นจึงได้ทำการคิดค้นวิธีการซ่อมแซมอย่างดีที่สุดโดยการขัดส่วนของเครื่องเคลือบที่แตกแล้วเอาติดกลับเข้าไปด้วยกันโดยใช้น้ำยาเคลือบผสมกับทองคำ เป้าหมายของช่างฝีมือไม่ใช่การทำเครื่องเคลือบแบบต้นฉบับขึ้นมาใหม่ให้เหมือนเดิมหรือแม้แต่ปกปิดข้อบกพร่องที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่พวกเขานั้นทำการเปลี่ยนแปลงผลงานชิ้นเอกที่แตกสลายลงให้กลายเป็นของล้ำค่าที่ดีกว่าเดิม ผลงานของพวกเขาได้ก่อให้เกิดศิลปะรูปแบบใหม่ที่เรียกว่าคินซึงิ ซึ่งคินแปลว่าทองส่วนซึงิแปลว่าเชื่อมเมื่อรวมกันจึงแปลได้ว่าการเชื่อมด้วยทอง ถ้วยชาที่ถูกซ่อมแซมนั้นไม่ได้สวยงามทั้งๆที่มีข้อบกพร่องแต่มันสวยงามได้ก็เพราะมีข้อบกพร่องในตัวของมันเอง รอยแตกร้าวทั้งหลายที่กลายเป็นสีทองทำให้ถ้วยชาที่เคยแตกสลายไม่น่ามองกลับงดงามมีค่ามากยิ่งขึ้น ศิลปะนี้ครับกลายมาเป็นปรัชญาแนวคิดหนึ่งที่สำคัญของญี่ปุ่น คินซึงิที่บอกกับเราทุกคนว่าไม่ว่าเราจะมีบาดแผลความปวดร้าวทางใจอดีตที่คืนขมจนเราไม่อยากกลับไปมองที่มันได้เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเรา อีกด้านมุมหนึ่งของบาดแผลเหล่านั้นก็คือความงดงามที่หล่อหลอมให้เราเป็นตัวเราในวันนี้ได้ ทุกความผิดพลาดความล้มเหลวความเสียดายความผิดหวังไม่มีประสบการณ์ใดที่เกิดขึ้นแล้วสูญเปล่าอยู่ที่ว่าเรานั้นมองเห็นอะไรในบาดแผลหรือเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นเหล่านั้น แทนที่เราจะปล่อยให้มันมาทำลายชีวิตของเราลงทำให้เราเป็นเหมือนคนที่ไม่มีค่าหรือเป็นคนที่ไม่มีความภาคภูมิใจในอะไรสักอย่าง ลองนำสิ่งเหล่านี้ครับมาเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้และทำให้หนึ่งชีวิตนี้ดีขึ้นกว่าเดิมให้ได้ แทนที่เราจะเมินเฉยหลีกหนีหรือดำดิ่งจมทุกข์ไปกับมันให้ตัวเราได้เข้าใจถึงความแตกหักความเปราะบางภายในจิตใจนั้นเพราะจิตใจของคนเรานั้นก็ไม่ได้ต่างจากถ้วยชาที่แตกสลาย ถ้าหากชีวิตนี้ประสบกับบาดแผลใดๆมันก็สมควรที่จะได้รับการเยียวยาสมานแผลอย่างทนุถนอมเช่นกัน บ่อยครั้งที่มันต้องใช้เวลามากสักหน่อยใช่ไหมครับบ่อยครั้งที่มันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป ไม่ได้ยากจนเกินกำลังของเรา เวลาจะช่วยเราเสมอแต่กับการนั่งเฉยเมินเฉยจมทุกข์กับมันมากเกินไปและปล่อยให้เวลาผ่านไปมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้น ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เรากำลังจมอยู่ในภวังค์ของความปวดร้าวในใจความทุกข์อันมืดมน จงพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นนะครับและซ่อมแซมตัวเองให้ดีกว่าเดิม ลองใช้แนวคิดคินสึงิกับชีวิตของเราดูก็ได้ครับเริ่มจากยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นและอย่าใจร้ายกับตัวเองให้มากนักบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวร้ายๆแย่แบบไหนบ้างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา บางทีมันก็เข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวบางทีมันก็เกิดขึ้นจากการกระทำของเรา ไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบและไม่เคยทำผิดพลาด แต่หากเมื่อใดก็ตามที่สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแล้วขอให้เรามีความรับผิดชอบต่อตัวของเราเองอย่าใจร้ายกับตัวเราเองเพราะมันไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้น ใช้ความรู้สึกผิดและความสำนึกผิดของเรานี้ให้เป็นประโยชน์ ความรู้สึกแย่ๆที่เกิดขึ้นไม่ได้มีไว้ให้เมินเฉยไม่ได้มีไว้ให้จมดิ่งไปกับมันแต่มันมีไว้ก็เพื่อให้เรานั้นได้เอามาคิดและทบทวนใหม่ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามอย่าให้อารมณ์มาควบคุมเราไปทั้งหมด พยายามดึงสติของเรากลับมาให้เร็วที่สุดไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนก็ตาม เราต้องดึงสติของเรากลับมาให้ได้ใช้เรื่องแย่ๆเหล่านั้นให้เป็นประตูสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราให้ดีขึ้น เพื่อที่ว่าเราจะไม่ได้ทำผิดพลาดซ้ำเดิมอีกครั้งในอนาคต เพื่อที่ว่าเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองจมทุกข์อยู่อย่างนั้น การเรียนรู้การล้มและการลุกขึ้นที่ดีเราต้องเริ่มรู้จักเยียวยาบาดแผลของตัวเราเองก่อน รอยแตกร้าวของภาชนะเครื่องเคลือบที่เราได้พูดถึงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับมันยังสามารถถูกเชื่อมต่อได้ด้วยทองคำ จนมีความแข็งแกร่งและงดงามโดยฝีมือของมนุษย์ได้ เราเองก็คือมนุษย์เราก็สามารถซ่อมแซมรอยแตกร้าวในตัวเองได้เหมือนกัน แต่อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าใจร้ายกับตัวเองรับฟังตัวเองด้วย ทุกอย่างต้องใช้เวลา ซึ่งระหว่างที่ตัวเราและเวลากำลังทำหน้าที่นั้น เราก็ควรมีศรัทธาในตัวของเราเองด้วย ในเวลาที่จิตใจภายในของเรากำลังพัฒนาไป มันก็จะมีหลายเรื่องที่เข้ามาทดสอบเราเสมอ เราอาจจะกลับไปหลงทางเราอาจจะทำอะไรผิดพลาดในเรื่องใหม่หรือมันอาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้เรานั้นไม่พอใจขอให้เราอดทนและประคับประคองตัวเองในทุกๆครั้งหากเราใช้การเรียนรู้แทนที่จะตัดสิน เราก็จะแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆครั้งเช่นกัน ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ที่ตัวเราเป็นคนเลือกมอง เราจะมองเห็นอะไรในบาดแผลเหล่านั้นเห็นเป็นโทษหรือเป็นบทเรียนชีวิตเราจะใช้เรื่องราวเหล่านั้นที่เกิดขึ้นให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร การที่เราจะดูแลตัวเองได้เริ่มที่การเรียนรู้ที่จะรักตัวเองและมองว่าตัวเราเองนี่แหละ ที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา คินซึงิศิลปะแห่งการซ่อมแซมตัวเองบอกให้เราเดินหน้าต่อไป แต่ไม่ใช่แค่ไปอย่างมีความสุขแต่จงภูมิใจในเรื่องราวของบาดแผลที่มีในชีวิตของเราด้วย เพราะสิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่จะย้ำเตือนเราว่า เราเป็นคนที่แข็งแกร่งเพียงใด ขอบคุณครับที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The Book Teller ชอบกันก็ขอฝากเป็นกำลังใจดีๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์กันนะครับพบกับเรื่องราวดีๆพัฒนาความคิดใน The Book Teller Story บันทึกบันดาลใจ และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราอย่าลืมทัศนคติที่ดีที่เราใช้มองสิ่งเหล่านั้นนะครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ